อัปเดตนะครับเรื่องราวของ Jarrad เบรนธ์เวตนะครับ การย้ายทีมของเวย์น รูนี่ในอดีตนะครับกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเซ็นลูนี่มาจากเอเวอร์ตันนะครับแล้วที่สำคัญก็คือเวย์น รูนี่นะครับได้ทำลายสถิติดาวยิงของสโมสรนะครับสองร้อยห้าสิบสามประตูจากห้าร้อยสามสิบเก้านัดนะครับ วันนี้นะครับประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยอีกไหมนะครับเพราะว่าวันนั้นแมนยูเซ็นลูนี่มาในราคาแค่สามสิบล้านปอนด์นะครับ วันนี้นะครับ Jarrad เบรนธ์เวตเซนเตอร์แบ็กของเอเวอร์ตันนะครับซึ่งแมนยูจะเซ็นสัญญาในช่วงของซัมเมอร์นี้นะครับในราคาไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านปอนด์นั้นอาจจะเป็นประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งนะครับที่เอเวอร์ตันต้องเสียเบรนธ์เวตให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับ ฟังข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฉบับเต็มนะครับคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับ